นะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ อสอบถามมาว่านะครับอยากจะมีวิดีโอนะครับ เป็นของตัวเองนะครับ เพื่อจะ แนะนำตัวเองหรือว่า present ตัวเองนะครับ ไว้ในบล็อกของเรา นะครับ แล้วก็อยากจะมี รายละเอียดเกี่ยวกับ การติดต่อกลับด้วยนะครับทำยังไงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ การใช้การอัพวิดีโอก่อนนะครับ โดยการใช้วิดีโอโปรแกรม Camtasia นะครับ ก็คือโปรแกรมนี้นี่เอง นะครับ ก็ผมจะแนะนำตั้งแต่การดาวน์โหลดเลยละกันนะครับ ก็ให้ นะครับ เพื่อนๆทุกคนนะพิมพ์ตรงนี้ครับ พิมพ์ตรง Google นะครับ พิมพ์ว่าโปรแกรมเขียนว่า Camtasia Studio นะครับ แล้วคลิกตรงนี้ครับ Camtasia หก บวก key นะครับ เพื่อจะ มี Serial ด้วยนะครับ นะครับ ก็ เข้ามาตรงนี้เลยครับ ดาวน์โหลด นะครับ ก็ บันทึกเลย นะครับ ก็อาจจะ รอนานสักนิดนึงนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งนะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อ โปรแกรมถามหา Serial นะครับ ก็สามารถก๊อปตัวนี้ไปได้เลย นะครับ จากที่ใช้ได้แค่ สามสิบ วันก็จะใช้ได้ตลอด นะครับ โอเคนะครับ เมื่อ เราดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดมาก็จะมีหน้าตาอย่างนี้ นะครับ เมื่อเราต้องการอัดแบบ กล้องนะครับ ก็คลิกตรงนี้ครับ Record Camera นะครับ นะครับ ก็ใครที่ต้องการที่จะอัด วิดีโอ นะครับ ผ่านกล้องนะครับ ก็ควรจะซื้อกล้องนะครับ มาเพิ่มนะครับ กล้องนี้รู้สึกว่าราคาไม่กี่ร้อยนะครับ ก็เป็นกล้องที่ รายละเอียดความละเอียดสูงมากนะครับ ก็เมื่อเรามาต่อเสร็จแล้วเราก็ให้เราเลือกนะครับ กล้องที่เราซื้อมานะครับ เมื่อเรา เสร็จแล้วนะครับเราก็กด Start Record นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ เราอัดเสร็จปุ๊บก็กด Finish นะครับ แล้วการเซฟนะครับ นะครับ ผมจะหยุด การดาวน์โหลดไว้ก่อน นะครับ การเซฟนะครับก็ควรจะเซฟเป็น นะครับ สักครู่ นะครับ เป็นไฟล์นี้ครับ .avi นะครับ เพื่อง่ายนะครับต่อการที่เราจะ อัปโหลดลงใน YouTube นะครับ เมื่อเรามีไฟล์วิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่นี่ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท youtube ดอท คอม นะครับ เมื่อเข้ามาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราคลิกที่อัปโหลดนะครับ ตรงนี้นะครับก็ให้เรากรอก Gmail ของเรานะครับ ซึ่งคนที่มีบล็อกอยู่แล้วก็จะมี Gmail กันอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถกรอกเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ให้คลิกตรงที่อัปโหลดวิดีโอนะครับ ก็เลือกวิดีโอที่เราอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะทำการอัปโหลดนะครับช่วงที่รอนี้นะครับ ก็ให้เรามาแก้ไขตรงนี้ครับ ก็คือ Title นะครับ เราอยากจะให้โชว์ว่าอะไรนะครับ ผมพิรวัตรนะครับ ตรง description นี่ก็เป็นการบรรยายเกี่ยวกับวิดีโอนะครับ ว่าวิดีโอของเราเกี่ยวกับอะไร ก็อาจจะใช้ประมาณว่าติดต่ออสนใจติดต่อธุรกิจ minery gold นะครับ ก็ควรจะมีเบอร์โทรนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ควรจะมีควรจะมีลิงก์วิดีโอติดเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อคนสนใจนะครับ สามารถคลิกลิงก์ตรงนี้นะครับ เข้าไปที่บล็อกของเราได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น keyword นะครับ ก็สามารถใส่ได้เยอะที่สุดนะครับ เท่าที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้นะครับก็อาจจะวิดีโอเราเกี่ยวกับอะไรนะครับ อย่างวิดีโออย่างนี้นะครับ ผมก็แนะนำอาจจะเป็น people and blog ละกันนะครับ เมื่อวิดีโออัปโหลดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ให้คลิกตรง save change นะครับ ก็คือเปลี่ยน <coughs> นะครับ เมื่อวิดีโออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ จะมีโค้ด embed ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็สามารถ copy วิดีโออ่า copy ลิงก์ตรงนี้นะครับ ไปไว้ในบล็อกเราได้เลยนะครับนะครับ เมื่อเราอัปโหลดวิดีโอปุ๊บเนี่ยนะครับ ผมก็จะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปที่หน้า YouTube แล้วกันนะครับนะครับ เดี๋ยวผมขอไปที่วิดีโอผมนะครับนะครับ ก็ถ้ามาที่วิดีโอนะครับโค้ด embed ก็คือคือโค้ดตรงนี้นะครับ embed นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แต่เมื่อกี้นะครับ ถ้ามีการอัปโหลดเนี่ยปุ๊บเนี่ยโค้ด embed จะขึ้นเลยนะครับ ให้เราคัดลอกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่บล็อกของเรานะครับ โดยเราต้องการที่จะใส่วิดีโอไว้ด้านนี้นะครับ ก็ให้เราคลิกเพิ่ม gadget เข้าไป นะครับ เสร็จแล้วให้คลิกตรงที่ JavaScript นะครับ ก็วางลงไปเลย นะครับ หัวข้อตรงนี้นะครับ ใครจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วถ้าเผื่อ ใส่ด้านนี้เนี่ย เนื้อที่มันจะน้อยนะครับ แล้วก็ควรปรับ ขนาดของวิดีโอนะครับ ก็คือตรงนี้ก็เป็นความกว้าง ตรงนี้ก็เป็นความสูงนะครับ ก็ให้จะจะเปลี่ยนอยู่สองจุดนะครับ นะครับ เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วก็บันทึก นะครับ นะครับ ก็มาดูตัวอย่างกัน นะครับ ก็จะมีวิดีโออยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนใครที่ต้องการ ให้มีการติดต่อกลับนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ยากเช่นกัน นะครับ ก็มาเพิ่ม gadget ขึ้นมานะครับ ก็ให้คลิกตรงที่ข้อความ นะครับ ตรงนี้ก็ให้เขียนว่าประมาณว่านะครับ อสอบถามเพิ่มเติม นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็ควรจะเป็นชื่อ นะครับ ชื่อนามสกุล ตรงนี้อาจจะเป็น ด้านล่างก็อาจจะเป็นเบอร์โทรอีเมลนะครับ ก็เราก็สามารถตกแต่ง ตัวอักษรของเราได้นะครับ โดยการเป็นตัวหนา นะครับ เป็นสี นะครับ นะครับ หรือว่า จะ ฝังลิงก์ นะครับ ซ่อนลิงก์นะครับ ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึก นะครับ ก็ จะเป็นอย่างที่ในบล็อกของผมเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ นะครับ ก็ไม่ยากครับง่ายๆครับ แต่สำคัญอยู่ที่ว่า บทความหรือว่าเนื้อเรื่องเนื้อหาในวิดีโอของเรานะครับ ก็ควรจะเป็นเนื้อหาที่ ค่อนข้างที่จะฟังง่ายกระชับ นะครับ แล้วก็ตรงสื่อสารตรงไปตรงมาดีกว่านะครับ หรือถ้าเป็นการแนะนำตัวก็ควรจะเป็นการที่ ทำแล้วให้คนฟังน่าสนใจนะครับ นะครับ แล้วก็ควรจะมีความยาวไม่เกิน สิบ นาที นะครับ ก็ยังไงวันนี้ผมก็ขอฝากวิธีการ อัดวิดีโอแล้วก็อัปโหลดลงใน youtube นะครับ เพื่อ นำไปตกแต่งบล็อกให้มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ วันนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ